สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน มื้อนี้พามาเก็บถั่วนะคะ ถั่วฝักยาว ที่เราปลูกกันมื้อนั้นนะคะ ออกหน่วยแล้วค่ะ เริ่มได้เก็บผลผลิตแล้วค่ะ ค่ะ อันนี้ข้างเขาบ่สูงค่ะ หน่วยเขาก็เลยงองแงงเนาะ
อืม งอดิ <chuckles> มันค้ำกับดิน
ค่ะ หน่วยเขาเฮ็ดหยังเนี่ยมื้อนี้ ตำส้มบ่
ตำถั่ว
เอาตำถั่ว
<chuckles> เก็บถั่วก็ตำถั่วเลยนะ
นี่นะทางนี้ อื
อืม
ม
นี่หน่วยส่ำนี้ล่ะมันยังกรอบนี่
ค่ะเราบ่เก็บใหญ่แรงเนาะ
ใหญ่กว่านี้ อืม ใหญ่กว่านี้บ่กรอบเลย
ยังหาดอกอีกหลายอยู่เดะนี่ เริ่มทยอยหน่วยแล้ว ไป ถือกระตานำก้นค่ะ
โอ้ย เป็นตาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ แจ่วป่นก็แซ่บเด้อนี่ ปลูกจักต้นนี่น้องเปิ้นเราปลูก
ปลูกแถวหนึ่งค่ะเราซื้อ
อู้หลายเติบอยู่
เราซื้อเมล็ดพันธุ์ซองหนึ่งเนาะ ของศรแดงน่ะค่ะ ซื้อเมล็ดพันธุ์ซอ ศรแดงซองหนึ่ง เราก็มาเพาะใส่ถาด แล้วเราก็ปลูกค่ะ นี่ล่ะค่ะได้แถวหนึ่งค่ะ พอได้กินได้เก็บอยู่ค่ะ
อันนี้ อันนี้เราเก็บรอบ รอบ รอบที่สองบ่นี่
แม่นค่ะ เพราะว่ามื้อนั้นเราเก็บไปแล้วรอบหนึ่ง
อืม พอแต่ได้กินเนาะ ได้กิน เหลือก็ขายบ่ <chuckles>
เหลือก็ขายก็แจกค่ะทำบุญทำทาน
<chuckles>
ปลูกแซมในร่องกล้วยเด้อค่ะ กล้วยหอมทองของเราเดะนี่
อืม
มีกล้วยหอมทอง แล้วก็เราก็ช่องว่างระหว่างกล้วยหอมทอง เราก็ปลูกเป็น ถั่วฝักยาวค่ะ
ฝักยาว
แล้วก็จะมีแตงโมแซมอยู่เด้อนี่ ต้นแตงโมนี่ค่ะ เขาลักมาเกิดนำอยู่ต้นหนึ่ง ค่ะ หน่วยกำลังดกเลยค่ะนี่ หน่วยน้อยน้อยหลายหลาย ค่ะ หน่วยเขาออกก่อนเนาะ เขาก็สิอยู่ต่ำน่ะค่ะ บัดนี้ข้าง
อืม
ข้างเขา เหมือนเราปักหลักน้อยไปบ่พี่วัน
อือ มันหย่อน หนักเดะ
ค่ะ มันหย่อนค่ะ มันออกหน่วยแล้วมันก็หนัก
<chuckles>
เนี่ยค่ะ ออกหน่วยแล้วก็หนัก มีอีกบ่
อือ
อยู่ฝั่งพู้น อู้ พู้นสองหน่วยอ้ายอยู่ฝั่งพู้น พู้นสองหน่วย
อือ
พู้นเลาะต้นบักสีดา
อือ จะ ข้ามไปตัด
พามาเก็บถั่วฝักยาวค่ะ มื้อนี้นอนสวนค่ะ เมื่อคืนนอนสวน มาก็ฝนตกถนนเละเนาะ มาเมื่อคืนทุลักทุเลค่ะ ถึงว่าเราสิเฮ็ดทางอยู่แล้วก็ว่า
มันมื่น
ค่ะ มันมื่นดินเหนียว ดินโพนน่ะค่ะ มา
ยากแน่หน้าฝน
มายากอยู่ช่วงหน้าฝนค่ะ มาก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบค่ะ มื้อวานเราพาไปชมแบบปลูกผักในน้ำเนาะ
อืม
มื้อนี้พามาเบิ่งสวนของเราค่ะ ปลูกผักในดินค่ะ ปลูกผักผลไม้ต่างต่างแบบเกษตรผสมผสานค่ะ
มันมีอยู่สองบ่อนเดะ
ค่ะ เราเฮ็ดเกษตรสอน สองบ่อนเด้อค่ะ สองที่
อืม
ค่ะ ผลผลิตกำลังเริ่มออก เดี๋ยวมื้อนี้สิพาย่าง ย่างชมเนาะ ย่างเบิ่ง
เอาไว้ก่อนเนาะ
ได้บ่
เอาไว้ก่อน
ได้เสร็จกระแตบ่
มื้ออื่น มื้ออื่นพอดี
<laughs> เราก็มีคนช่วยอยู่เดะค่ะ ยามกลางวันเวลาเราบ่อยู่จั่งซี้ เขาก็มีคนออกมาช่วยงานอยู่เดะค่ะ
แล้วแต่
ลางเทื่อก็คุ้ยเคลียหมดแถวนี้ค่ะ กระแตตัวดีค่ะ เขาก็อยู่เฝ้าแทนเราเนาะ
อืมคัน
ยามเราบ่อยู่เพิ่นก็เฝ้าแทนเรา
คันบักสีดาสุกเขาก็เก็บกินก่อนเรา
<laughs> สีดาสุกเพิ่นก็ต้องเบิ่งก่อน อันใดหน่วยสุกเพิ่นก็ต้อง
คิวซี
ชิมก่อน แม่นค่ะ ผ่านบ่ผ่านค่ะ พ้อทันก็ได้กินค่ะ บ่พ้อทันก็เหลือแต่ถุงไว้ท่า เบิ่งค่ะพู้น ซองหนึ่งเดะพี่วันนี่
หือ
ซองหนึ่งนี่
อืม
ได้แถวหนึ่งพู้น จากนี้ถึงฮอดสุดพู้นค่ะ
พอได้กินอยู่
ค่ะ